สังฆังนามามิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ
อะระหะโต สัมมา ยาอุปาทานังอุปาทานปะวามุนินโท
สาธุ สาธุ เราพนมมือขึ้นนะครับหนึ่งสองสาม
ราชทูตพร้อมทั้งญาติโยมสาธุชน ทุกท่านที่ มาร่วมกิจกรรม พวกเราก็มีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9เจ้าหน้าที่สถานเอก สาคารังเอวเมวะสมิชตุสัพเพภาวะอภิวา
บังคมนะครับ ลูกศิษย์ครับเดี๋ยวลูกศิษย์เดินตามเลยนะครับ
พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและครอบครัวปวงข้าพระพุทธเจ้าประสบนิกรชาวไทย ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้